สวัสดีครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาดำปลานะครับวันนี้มีเรือแรงนะเตรียมถังน้ำคงน้ำแข็งขึ้นเรือเรียบร้อยนะครับ นี่สุดยอดนะครับเรือลำนี้ มี control มีพวงมาลัยเรียบร้อยครับจัดไปครับพี่น้อง พร้อมแล้ว ลุยนี่เรือลำนี้ <laughs> อันนี้เรือเรากรมประมงไป สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเอกไดวิ่งและสายนุช
ครับครับ
วันนี้จะพาพี่น้องไปสำรวจดูน้ำในเขื่อนลำพระเพลิงนะฮะ อันนี้ก็ ใต้ต้นไทรใครที่เคยมาก็น่าจะรู้นะครับ ตรงนี้ ปีนี้น้ำเยอะครับน้ำท่วมมานี่เลย แต่ก่อนน้ำอยู่นู่นลงไปประมาณเกือบ20 เมตรนู่นแหละแต่ปีนี้น้ำท่วมขึ้นมานี่เอาเรือลงตรงนี้ได้ ก็เดี๋ยวจะขี่ไปข้างหลังนู่นแหละครับเขาบอกว่าข้างหลังน้ำมันใสเดี๋ยววันนี้จะไปสำรวจดูอุปสรรคน่าจะคลื่นแรงนะฮะวันนี้อุปสรรค ลมดูคลื่นดูขนาด อยู่ในฝั่งตรงนี้นะลมมันมาจากนู้นซัดเข้าเต็มๆเลยครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันครับไปจัดไปพี่น้องแจ๋ว วันนี้ก็ ขับเรือมาถึงประมาณกลางเขื่อนนะครับดูสีน้ำนะพี่น้องนะ สีน้ำไม่ใสนะครับข้างหน้าเขื่อนตรงกลางเขื่อนเนี่ยแต่ว่าท้ายเขื่อน เขาเรียกอะไรอ่ะหลังเขื่อน ท้ายเขื่อนตรงหน้านะ หน้าเขื่อน นั่นแหละประมาณนั้นนะเข้าใจกันตรงน้ำลงนู่นน่ะเขาว่ามันใสเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันว่ามันใสจริงหรือเปล่า ดูข้างหน้านี่น้ำขุ่นจัดครับ ไป มา น้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ เข้ามาข้างหลังน้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้องสังเกตดูน้ำนะ แล้ว อ้าวตอนนี้ก็ขับมาถึง เขาไม่รู้ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ ขึ้นไปไม่ได้แล้วพี่น้องดู เจอน้ำตกนะแต่น้ำใสครับ มีต้นกระโตวาอยู่ใต้น้ำด้วยนะ ดูนู่นนะฮะ โอ้โหวิวสวยมากเลยพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดครับ โอ้ เป็นน้ำตกธรรมชาตินะอันนี้ เป็นคลองอยู่ข้างบน เขื่อนน้ำมันขึ้นมาถึงตรงนี้นะ ตรงนี้น้ำน่าจะลึกนะมองไปไม่เห็นพื้น วังนี้ปลากระสูบน่าจะเยอะนะผมว่าเพราะว่าปลามันขึ้นมา
เอาขวานเลย ดูไปหัก
พอมันขึ้นมาถึงนี่ ตรงนี้ก็ ปลาน่าจะอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่ามันขึ้นไปนู่นไม่ได้แล้ว แต่ว่าตรงนี้เป็นวัดนะครับ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นเขตอภัยทานนะฮะ ครั้งแรกเลยครับที่ขับเรือขึ้นมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวเรากลับลงไปข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวไปดำข้างล่างนู่นแหละ ตรงนี้ไม่ work เท่าไหร่ เขตอภัยทานแน่นอนไป มาพี่น้องกินข้าวกันก่อนครับ พาพี่น้อง
ดึงหน่อยมันเด่นน้ำเลยนะ
เดี๋ยวเรากินข้าวกินปลากันก่อนแล้วก็ ลงไปข้างล่างนู่น กินข้าวอยู่บรรยากาศน้ำตกนะครับเสียงน้ำตกซ่าซ่าโอ้สุดยอดครับมา กินเขากินเขาโอ้ข้าวเหนียว
เฮ้ยอยู่ไม่กล้าลงมาเลย
ไก่ย่าง เกี่ยวกันนะครับ สุดยอดบรรยากาศตรงนี้มี วัยรุ่นมา เล่นน้ำด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกน้ำตกอะไรตรงนี้ มาเล่นน้ำได้นะตรงเนี้ยเพราะว่า มีรถมอเตอร์ไซค์น้องๆเขาลงมาถึงตรงนี้ได้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกน้ำตกอะไรมีวัดตรงนี้ด้วย เพราะว่าผมขี่รถขึ้นมาขี่เรือขึ้นมาจากน้ำนะครับตามน้ำขึ้นมา มาถึงตรงนี้น้ำใสน้ำ น่าเล่นมากพี่น้อง ใครที่อยู่แถวนี้ก็ลองมาเล่นน้ำด้วยครับเขาน่าจะรู้กันดีแหละเนาะ แจ๋ว เอาละ โอ้ คุณนะครับคุณนะครับของแท้ครับของแท้ เอาไหมเอาไหม แจ๋ว โอ้น้ำลึกน้ำลึกลึกไหม
ตีถึงพื้นไหม
ตีหนึ่งพื้นไหมเมื่อกี้น่ะ
ไม่ครับ
ป๊าดโธ่
ไม่อย่างลึก
แสดงว่าลึกจัน อัศจรรย์พี่น้อง ไปครับทุกอย่างพร้อม ลุยกันเลยแต่คลื่นแรงชิบหายเลย <laughs> มัดเรือไว้นี่แต่ให้ไต่นดพายเรือตาม ขี่มอเตอร์ไซค์ตาม ผมดำคนเดียวนะครับดำไหลไปนี้ คอยติดตามดูกันครับจัดไปครับพี่น้อง จะโดนปัก โอ้ยิงจะโดนไม่โดน <laughs> หงุดหลายตัวแรกก็ผิดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ลักษณะน้ำมันก็ไม่ค่อยใสนะครับลึกๆเหมือนจะขุ่นๆเจอแต่ปลากระสูบครับ ตามน้ำตื้นๆตามป่าใบยะลาพอได้อยู่จ้ะ จัดไปครับ โอ้ไม่โดนอีกแล้วพี่น้อง สูบครับเข้าไวมาก เป็นปลาตะเพียนครับพี่น้องเห็นขาวๆแป๊บๆจัดไปครับแต้มแรกมาแล้วคนจะหาปลาตัวแรกเจอ โอ้ยิงผิดอีกแล้ว กระสูบตัวยังใหญ่หงึดหลายยิงข้ามปลาเลยโอ้ ยังวะพี่น้องเดี๋ยวลุยในป่านี้ผมถอด ไอ้เชือกมัดปืนออก ก่อนนี่ไม่เอาไปเพราะลุยในป่ามันไปยากพี่น้องเดี๋ยวลุยกัน เดี๋ยวให้ไต่โดดเอาเรืออ้อมไปโน่นเดี๋ยวผมดำเข้าในป่า เที่ยวป่าใช่ไหม เที่ยวป่าขึ้น
เสียงป่า หลายป่าในป่านี่
รอติดตามดูกันครับ
เจอแต่ชะโดตัวเล็กนะครับเนี่ยยังไม่ยิงนะ เราดูครับในป่าแบบนี้น่าจะมีตัวใหญ่ๆคอยติดตามดูกันครับ เจอของใหญ่แล้วพี่น้อง ชะโดใหญ่ ได้ครับ สุดยอดใหญ่มากเท่านี้
มา ตันเลือดออกตันเลือดออกตันเลือดออก
ใหญ่ครับตัวนี้พี่น้อง
แม่งสามคนเว้ย
โอ้โห สุดยอด ใหญ่จริง
เอาเที่ยวสามตัวคนเลยเว้ย
ฮะ
สามตัวคนเลย
ถ่ายดีๆดิถ่ายตรงๆ เอาพี่น้อง ถึงว่าจะไม่เจอกันแล้วครับนี่ครับ ใหญ่จัดครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแก้ว รถ ยกไม่ขึ้น
ปิดเลยเนี่ย ปิดก่อนไหม
ต้องเลย ถ่ายด้วยแค่หน่อย สุดยอดครับโอ้โห ใส่โน้ตยกด้วยฮะ
ไม่
อลังการมากครับตัวนี้ น่าจะมี10อะเนาะ ถึงไหม
ได้ ถึงอยู่
น่าจะมี10 โลนะฮะตัวนี้
นี่ได้ไปเนี่ย
ใหญ่จริงครับ ยิงเข้าจุดนอกพอดีนะ อู้ใหญ่จัดพี่น้อง ตามันนี่ โอ้ตามันกับหัวปูดนิ้วโป้มือผมนี่เท่ากันเลยอ่ะ โอ้อลังการอีกแล้วพี่น้องแจ๋ว ปัดไปครับ ไปอุ้มเลยพี่น้อง ใหญ่จริงครับตัวนี้ ดูหัวเขา แก้ว ได้ปลาสองตัวเลย นี่ เป็นไงล่ะ ปลา มีที่ร้อยปลา <laughs> ลืมมันที่ร้อยปลาไป ตอนนี้ก็ 4:30แล้วนะฮะตอนนี้แดดก็ยังร้อนอยู่แต่ว่า 4:30แล้วเดี๋ยวขับเรือกลับบ้านกัน น้ำก็ยังไม่ใสดีเท่าไหร่นะฮะวันนี้มาสำรวจเป็นวันแรกนะฮะ น้ำ ตื้นใสอยู่ดำลึกลงไปเกิน2 เมตรลงไปเนี่ยน้ำมันก็จะขุ่นแดงๆนะฮะ นี่แต่ปลานี่ขึ้นดีจังเลยครับ ปลากายขึ้นน้ำบุ้มบั่มบุ้มบั่มเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปดูผลงานบนฝั่งอีกทีนึง เดี๋ยวกลับเรือกลับบ้านก่อน จากนี้ไปก็อีก15 กิโลนะถึงสันเขื่อนตรงที่เราจอดเรือ
เขารู้นี่ บอกแล้ว บอกแล้วมันเขาอุโมงค์ หมุนทำไม หมุนทำไมหรอ เขาอุโมงค์ อวยนู่นอวยนู่นอวยนู่น
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ถึงฝั่งเรียบร้อย ตอนนี้ก็ 5:10 น.นะฮะ ก็มาดูผลงานกันครับพี่น้อง ผลงานวันนี้ก็ได้ปลาไม่เยอะครับ 4-5 ตัว แต่ว่ามีโทฟี่1ตัวนะฮะ นี่นะฮะ อ้าวโอ้พี่น้อง ใหญ่จริงครับตัวนี้ น่าจะมี10ถึงไหม10 โลอะ ไม่ถึงก็เกือบแล้วว่าพี่น้อง สุดยอด ที่เหลือก็เป็น ชะโดป๊อกนะฮะ ตัวไม่ใหญ่ ใช้ประมาณโลนิดๆ2 ตัว แล้วก็กระสูบ กับตะเพียน มานี้ ผลงานปลา5 ตัวพี่น้อง วันนี้วันแรกไปสำรวจน้ำนะฮะ ก็ได้ปลากลับบ้านอยู่ น้ำยังไม่ใสดีเท่าไหร่ครับ อีกจังหน่อยก่อน ก็คุ้มค่าน้ำมันเรืออยู่ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แก้ว ไปดิ